คอนเสิร์ตที่ไหนคะเนี่ยไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตนะคะที่คนดูค่ะโชคดีมากๆเลยนะ น่าจะเป็นการจัดแบบ private ซะละมั้ง ทั้งโรเซ่แล้วก็ลิซ่าค่ะ ลงไป entertain นะคะใกล้ชิดกับคนดูมากๆเลยนะคะ ก็เห็นมีการ์ดเนาะคอยอยู่ข้างๆด้วยเหมือนกันนะคะแหมถ้าเรานั่งอยู่ตรงนั้นนะคงจะกรี๊ดสลบเป็นแน่เลยค่ะ น่าจะเป็นการจัดคอนเสิร์ตเนาะคิดว่าน่าจะเป็นในเกาหลีนะคะ เพราะว่าเจ้าของคลิปเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็นที่ไหนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นที่อื่นก็คงจะไม่ได้พิเศษใส่ไข่แบบนี้นะคะ ก็เห็นว่าหาดูยากค่ะ ก็เลยเอามาฝากแล้วกันนะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆของสาวๆ blackpink ค่ะ ก็มีเหมือนกันด้วยเหมือนกันนะคะ กับ IG ของโรเซ่ค่ะ ที่ตอนนี้ค่ะมีผู้ติดตามนะคะ แตะทะลุค่ะ 53 ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยใช้เวลาเพียงแค่ 18 วันเท่านั้นนะคะ ก็มียอดผู้ติดตามค่ะ เพิ่มขึ้นมาอีก 1 ล้าน follower แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้อันดับของเธอค่ะ ก็อยู่ในอันดับที่ 4 นะคะ ของผู้ติดตาม IG มากที่สุดในบรรดาไอดอล K-pop เกาหลีนั่นเองค่ะ ส่วนนะคะของอีก 3 สาวค่ะ ตอนนี้ลิซ่าอยู่ที่ 70 ล้านนะคะ630,000 กว่า follower นะคะ แล้วก็เจนนี่ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 59 ล้าน790,000 กว่านะ ก็ขาดอีกนิดหน่อยค่ะ ก็จะได้ฉลองให้กับเธอด้วยนะคะ แล้วก็ของพี่ซูค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 53 ล้าน250,000 กว่านะ ซึ่งช่วงนี้ค่ะ IG ของพี่ซูก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นรวดเร็วมากๆเหมือนกันค่ะ เพราะว่าซีรีส์ Snowdrop นะคะ ก็กำลังเป็นกระแสมากๆค่ะในเกาหลีค่ะ เพราะว่าขึ้นอันดับหนึ่งนะคะรวมในทุกๆด้านค่ะ ทั้งการพูดถึงนะคะก็ตอนนี้ก็มากที่สุดค่ะ รวมไปถึงการมีข่าวเนาะจำนวนของข่าวก็มากที่สุดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มีการจัดอันดับนะนักแสดงนะคะในสัปดาห์นี้ค่ะ ในหมวดของนักแสดงชายและหญิงนะคะ พี่ซูค่ะตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 2 นะคะ แล้วก็คุณจองแฮอินค่ะ ก็อยู่ในอันดับที่ 5 ค่ะ ส่วนทางด้านเจนนี่นะคะ ก็เห็นมีความเคลื่อนไหวด้วยเหมือนกันค่ะ เห็นเธอนะคะ มีการส่งของขวัญวันคริสต์มาสค่ะ ไปให้กับครูฝึกพิลาทิสของเธอนั่นเองนะคะแอดก็เห็นมีความเคลื่อนไหวนะ ก็เลยเอามาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า